ยินดีต้อนรับกลับมาที่ MotorMind สถานที่ที่คนรักรถตัวจริง และผู้หลงใหลในรถบรรทุกได้มารวมตัวกันเพื่อสำรวจยานยนต์ใหม่ๆ ที่กำลังสร้างอนาคตของโลกยานยนต์ หากคุณคือคนที่หลงใหลในพลังความล้ำสมัย และความแข็งแกร่ง ที่ไม่มีวันหมดอายุคุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับยานพาหนะที่ไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดาแต่เป็นตำนานที่อยู่คู่การเดินทางมานานหลายทศวรรษ และยังคงพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนี่คือ Isuzu Hiace สองพันยี่สิบหก รถตู้ที่ก้าวสู่อนาคตด้วยดีไซน์อันโฉบเฉี่ยว เทคโนโลยีล้ำยุค และความทนทาน ที่ทำให้มันเป็นที่รักของหมู่ผู้คนทั่วโลกเสมอมา เมื่อพูดถึงรถตู้หนึ่งชื่อที่โดดเด่นที่สุดก็คือ Hiace เพราะมันไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ นับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกเมื่อหลายสิบปีก่อน Hiace ถูกใช้งานในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งเป็นรถพยาบาลรถโรงเรียนรถส่งของหรือแม้กระทั่งรถครอบครัวในหลายประเทศ มันคือกระดูกสันหลังของการเดินทางจุดเด่น ที่ทำให้ Hiace พิเศษคือความสามารถในการปรับตัว ไม่ว่าคุณจะใช้งานในรูปแบบใดมันก็พร้อมรับมือได้เสมอ และในปี สองพันยี่สิบหก Hiace ใหม่กำลังพิสูจน์ว่าการพัฒนาไม่มีวันสิ้นสุด ทันทีที่คุณเห็น Hiace รุ่นใหม่ คุณจะรู้สึกถึงความทันสมัย ตั้งแต่แรกพบเส้นเหลี่ยมแบบเก่า ได้ถูกแทนที่ด้วยเส้นสายโค้งมนโปรไฟล์ที่ลู่ลม และด้านหน้าที่ดูแข็งแกร่ง และมีสไตล์กระจังหน้าใหม่ สะท้อนปรัชญาการออกแบบล่าสุดของ Isuzu ที่เน้นความดุดันแต่เรียบง่ายไฟหน้าเลดทำให้รถดูเฉียบคม และล้ำสมัย ในขณะที่ด้านข้างที่โฉบเฉี่ยว และซุ้มล้อที่ชัดเจนเพิ่มความมั่นใจถึงแม้มันจะเป็นรถตู้แต่ก็ดูมีความสปอร์ตอย่างน่าประทับใจ Isuzu เข้าใจดีว่าธุรกิจต้องการประสิทธิภาพแต่ลูกค้าก็ยังอยากได้ความสวยงาม และ Hiace สองพันยี่สิบหก ก็ตอบโจทย์ทั้งสองอย่าง เมื่อก้าวเข้ามาภายในความเปลี่ยนแปลงก็ยิ่งชัดเจน รถตู้มักถูกมองว่าเป็นยานพาหนะที่ใช้งานเชิงพาณิชย์มากกว่าความหรูหรา แต่ Hiace สองพันยี่สิบหก ยกระดับทั้งความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีห้องโดยสารกว้างโปร่ง ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะคนขับถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมมีระบบปรับหลายทิศทาง และให้ทัศนวิสัยที่ดีบนท้องถนนแผงคอนโซลกลางโดดเด่น ด้วยหน้าจอดิจิทัล ขนาดใหญ่ ที่รวมระบบนำทางความบันเทิง และข้อมูลตัวรถเข้าด้วยกันรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ทำให้การเดินทางยาวนานไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปสำหรับผู้โดยสาร Hiace มีให้เลือกหลายแบบตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด ที่นั่งเหมาะทั้งครอบครัวบริษัททัวร์หรือรถ รับส่งพนักงานเบาะถูกพัฒนาให้รองรับสบายขึ้นมีพื้นที่วางขากว้างกว่าเดิม พร้อมช่องชาร์จไฟหลายจุดช่องแอร์ด้านหลังและไฟ Ambient Lighting ในรุ่นท็อปแสดงให้เห็นว่า Isuzu มอง Hiace ไม่ใช่แค่รถตู้แต่คือการทำให้ทุกการเดินทางเป็นประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น แน่นอนว่าความอเนกประสงค์ยังเป็นหัวใจสำคัญ Hiace สองพันยี่สิบหก เพิ่มพื้นที่เก็บของฟังก์ชันประตูสไลด์ที่ทำงานนุ่มนวลขึ้น และการจัดวางพื้นที่บรรทุกที่ชาญฉลาดสำหรับการใช้งานขนส่งสินค้าพื้นเรียบและช่องเปิดกว้างทำให้การขนถ่ายง่าย และรวดเร็วน้ำหนักบรรทุกก็ยังคงยอดเยี่ยมทำให้ Hiace รับมือได้ทั้งคนและของอย่างไม่ลำบาก ขุมพลังของ Hiace สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายแบบทั้งเครื่องดีเซลเทอร์โบประสิทธิภาพสูงเบนซิน ที่เหมาะกับบางตลาดและที่สำคัญคือรุ่นไฮบริดใหม่ล่าสุดเครื่องดีเซลให้แรงบิดสูงเหมาะกับงานบรรทุกหนัก และวิ่งทางไกลเครื่องเบนซินให้ความนุ่มนวลเหมาะกับการขับในเมืองส่วนรุ่นไฮบริดที่ผสานมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ากับเครื่องเบ